แต่งงานกับผมนะ ผมสัญญาว่า ผมจะดูแลคุณให้อย่างดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะดูแลได้ ให้มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองเลยนะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละมั้ง อ๋อไม่ต้องงงนะหนูพอดีว่าพี่จะขอคนรักพี่แต่งงานนะ อวยพรให้พี่ด้วยนะ เอาวะ ได้ เอาไว้ป๊อป มึงทำได้เว้ย สู้ๆ คุณสิครับ คือ ผม ผม
อะไรของคุณเนี่ย
เออคือซิน ผมขอโทษนะคือคือผมตื่นเต้นไปหน่อยนะ
ชุดฉันเลอะหมดเลยอ่ะ แล้วคุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ
คือ ผมแอบตามคุณมาน่ะ ซิน แต่งงานกับผมนะ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเลยเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ ให้มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองเลยนะซิน
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ มายุ่งกับแฟนกูทำไม
ฮะ แฟน
ที่รักคะไอ้บ้าเนี่ยอยู่ๆมันก็มาอ้วกใส่ฉันแล้วก็มานั่งคุกเข่าพูดบ้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ซินทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะเราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ เผื่อคุณยังไม่รู้ คนเนี้ยชื่อพี่ตุ่นเป็นแฟนใหม่ของฉัน แล้วฉันก็ไม่มีวันแต่งงานกับผู้ชายห่วยๆแบบแกหรอก
ซิน คุณล้อเล่นผมใช่ไหมอ่ะเมื่อวานเรายังรักกันอยู่เลยนะซิน
เฮ้ย มึงอย่ามายุ่งกับแฟนกูนะเว้ย
ไปกันเถอะค่ะพี่ตุ่นดูสิชุดซินเปื้อนหมดเลยอ่ะ
อืมไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเขาพาไปซื้อชุดใหม่ ไป
ซิน
ทำงานภาษาอะไรฮะ ช่วยมาก
บอสครับคือ
ข้อมูลลูกค้าผิดพลาดไปหมด สลับกันมั่วเลย เฮ้ย ถ้าไม่อยากทำงานก็บอกกันตรงๆสิวะ
บอสครับแต่ผมก็เช็คในคอมแล้วนะครับข้อมูลยังตรงอยู่เลยนะครับบอส
โถป๊อปทำไมทำงานสะเพร่าแบบเนี้ย สงสัยไม่อยากได้ตำแหน่งผู้จัดการละมั้ง
นี่ดาว ที่เธอแอบเปลี่ยนข้อมูลเอกสารผมอีกแล้วใช่ปะ
นี่มีหลักฐานเหรอ ถึงได้มากล่าวหากันแบบเนี้ย
พี่ๆคะ ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ คือว่า หนูเป็นพยานให้พี่ป๊อปได้ค่ะ เมื่อวานนี้หนูช่วยพี่ป๊อปคีย์ข้อมูลจนถึงค่ำเลยค่ะ
นี่อีเด็กฝึกงาน เป็นฉันน่ะฉันจะอยู่เงียบๆนะ
พิมพ์ ถ้าเธอเป็นคนช่วยป๊อปเขาทำงานจริง แสดงว่าเธอนั่นแหละที่ทำงานพลาด
ค่ะ คือหนูคงง่วงอะค่ะ ก็เลยเบอร์เบอร์หน่อยอะค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ความผิดพี่ป๊อปเขาหรอกค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นก็ปรับปรุงตัวซะ อย่าให้พลาดอีก ไม่งั้นเธอเองนั่นแหละจะฝึกงานไม่ผ่าน ส่วนป๊อป ถ้าได้เลื่อนเป็นผู้จัดการแล้ว ต้องรอบคอบมากกว่านี้เข้าใจไหม
แต่เขาทำงานพลาดนะคะ ฉันไม่เคยทำงานพลาดแบบนี้เลยอะ ฉันเหมาะสมที่จะได้เป็นผู้จัดการมากกว่านะคะ
Morning ค่ะพี่ป๊อป อ่ะ จะได้สดชื่นนะคะ
ขอบคุณมากๆนะน้องพิมพ์ เฮ้ย ทำอะไรของเธอไอ้ดาว
อุ๊ย เอกสารสำคัญซะด้วย ทำไมสับเพร่าแบบนี้ล่ะ ว่าที่ผู้จัดการ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่ขนาดต่อหน้าต่อตาเธอยังกล้าทำนะ
อะไรเนี่ยป๊อป นี่มันเอกสารสำคัญนะ เอกสารตัวจริง ไม่มีสำเนาด้วย
บอสครับคือดาวเขา
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ทั้งสองคนไปพบฉันที่ห้อง เดี๋ยวนี้เลย ป๊อป ช่วงนี้คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำไมทำงานพลาดบ่อยจัง
บอสครับ คือเมื่อกี้ดาวเขาเอากาแฟมาเทใส่เอกสารของผมครับ
นี่คุณจะบอกว่าดาวเขาตั้งใจเทกาแฟใส่เอกสารคุณเหรอ
ใช่ครับ
โหพูดแบบนี้ได้ไงอะแบบเนี้ยมันโยนความผิดให้กันชัดๆก็นายนั่นแหละ
แต่ฉันไม่ได้คนเริ่มก่อนอีกแต่ เอ้า
นายทำงานช่วยเองอะช่วยไม่ได้
แต่ว่า ครั้งนี้หนูมีหลักฐานนะคะ
ดาว นี่เธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็คุณเอ๊อะยกตำแหน่งผู้จัดการให้มันทางทางที่ฉันตั้งใจทำงานกว่าด้วยซ้ำ
ดาว ความตั้งใจเนี่ยมันวัดกันไม่ได้หรอกนะ ฉันดูที่ผลงาน แล้วครั้งเนี้ยเธอก็ทำผิดจริงๆ ฉันขอพักงานเธอ
แต่ว่า
ไม่มีแต่ ออกไปได้ละ
น้องพิมพ์ พี่ขอบคุณน้องพิมพ์มากๆเลยนะ ที่ช่วยเหลือพี่มาตลอด แต่ทำไมน้องพิมพ์ถึงดีกับพี่ขนาดนี้
ตอนเด็กๆเคยมีคนมาขอพิมพ์แต่งงานที่นี่
ขอแต่งงานเนี่ยนะ
อืม เขาบอกว่า จะดูแลพิมพ์ให้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ แล้วก็อยู่ด้วยกัน มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง
แต่งงานกับผมนะ
แต่ จริงๆเขาตั้งใจจะไปขอผู้หญิงอีกคนที่เขารักน่ะ เพราะว่าพิมพ์แอบตามไปดู แล้ว พิมพ์ก็คิดถึงคำพูดพวกนั้นมาตลอดเลยนะ แล้วพิมพ์ก็สงสัยว่า ถ้าตอนนี้เด็กคนนั้นโตแล้ว เขาจะยังอยากแต่งงานอยู่ไหม
เด็กสมัยนี้มันโตไวนะ งั้น พี่ขอจองไว้ก่อนแล้วกันนะ